สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ itcoolgang นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Smart Watch จาก Samsung รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นคือ Samsung Galaxy Watch ห้า นั่นเอง การปรับปรุงครั้งใหม่ของ Samsung Galaxy Watch นะครับ นอกจากระบบบริการแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น และมันมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามารับชมกับคลิปรีวิวตัวนี้กันเลยครับสำหรับในกล่องของ Samsung Galaxy Watch ห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่น Pro รุ่นธรรมดา สี่สิบ สี่สิบสี่ มิล ก็จะให้อุปกรณ์แค่ สอง ชิ้นนะครับ ที่จริงมันมีชิ้นหนึ่งก็คือคู่มือนะครับ แต่ว่ามันก็จะให้สายชาร์จตัวนี้ ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ก็ทำให้ชาร์จไฟเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับรุ่นเดิมได้ด้วย แล้วก็ตัวเรือนนะครับ พร้อมกับสายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Pro ถ้าผมจำไม่ผิดนั้นอาจจะมีสายให้เลือกสองเส้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับในกล่องนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับรูปร่างหน้าตานะครับ แน่นอนว่าอ่ะเราได้ Galaxy Watch สี่ มานะครับ ที่จริงของผมเองแหละ ก็ให้คุณดูนะครับว่าหน้าจอของทั้งสองรุ่นก็เป็นแบบ Super AMOLED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันมันก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอ่ะถ้าหันมาด้านข้างแบบนี้นะครับ ในฝั่งตัวนี้นะครับก็จะมีลำโพงนะครับมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับว่าทำไมตัวของ Watch ห้า จะหนากว่านิดนึงนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับว่ามันหนากว่าหนากว่าแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Watch ห้า นะครับ และนี่คือ Watch สี่ นะครับ คือสังเกตว่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันความนูนไม่เท่ากันนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ต่อมาคือด้านข้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันก็มีตำแหน่งของไมโครโฟนที่แตกต่างกันนะครับ คือถ้าเป็นของ Watch ห้า ไมโครโฟนจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าแล้วทำไม Watch สี่ มันดูแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ Watch สี่ นั้นเขาบอกว่าตัวไมโครโฟนนั้นถูกยุบรวมกับลำโพงในฝั่งนี้นะครับ ข้อเสียของมันที่ชัดเจนก็คือเรื่องของถ้าสมมติจะต้องสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยตัวของ Watch ห้า นั้นจะแม่นยำกว่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตัวสายนะครับ ด้านล่างนี่ก็สังเกตนะครับว่าด้านล่างนี้ จะคล้ายกันเลยนะครับ คือเปลี่ยนตรงนี้นะครับขั้วนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นแล้วว่าเจ้า Watch ห้า ตรงนี้จะนูนขึ้นกว่าตัวของ Watch สี่ Watch สี่ จะเป็นเรียบนะครับ จะคล้ายๆกับทางของ Watch สาม ดังนั้นเนี่ยพอมันนูนขึ้นนั้นจุดเด่นของมันก็คือมันมีพื้นที่เยอะขึ้นนิดหน่อย ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เซ็นเซอร์นั้นทำงานได้ไวขึ้นประมาณหนึ่งนะย้ำว่าประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับไวแบบวืดวาดในขนาดนั้น และที่มันนูนเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนี้ ส่วนหนึ่งไม่ต้องเดาครับ แบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้น โดยที่มันจะใหญ่กว่า Watch สี่ อยู่ประมาณหู สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นเขาบอกประมาณนั้นเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ Watch ห้า ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ สอง ขนาดนะครับ นั่นก็คือขนาด สี่สิบสี่มิลลิเมตรตัวนี้ แล้วก็ สี่สิบมิลลิเมตร ความแตกต่างของสีนะครับ คือสีกาไฟ สี sapphire นะครับ มันมีให้ทั้งคู่ แต่สีของตัว สี่สิบ มิลจะมีสีชมพูนะครับ rose gold มาให้นะครับ rose gold หรือ pink gold ชื่อแล้วแต่คนจะเรียก แต่ว่าในศัพท์ของ Samsung เรียกว่า pink gold นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ ที่จะมีเฉพาะตัวของ สี่สิบสี่มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือออกโทนเขียวๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ มาดูในเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างนะครับอ่ะต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมจะเอา Watch สี่ มาเปรียบเทียบเป็นข้างๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำรีวิวเปรียบเทียบกันแน่นอน ก็ทำมันทีเดียวแหละอ่ะระบบบริการนะครับ ทั้งคู่เป็น WearOS นะครับอ่ะนี่แค่ปัดจอนี่ก็รู้แล้วว่าโอ้โหคือแม้ใช้ชิปเซตอันเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันก็ลื่นกว่านิดหน่อยนะครับอ่ะในเรื่องของแอปพลิเคชันพื้นฐานก็จะมีนี่ครับอ่ามี Samsung Health นะฮะ ก็แน่นอนว่ามันสามารถที่จะตรวจจับสุขภาพได้ แล้วก็วัดเรื่องของแคลอรี่ต่างๆได้นะครับ วัดความอ้วน วัดความเครียด แล้วก็สัดส่วนอะไรของร่างกายเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ ก็คือเอาง่ายทุกอย่างยังคล้ายกับรุ่นเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรมออกกำลังกายที่เรียกว่าไม่แตกต่างจากรุ่นเดิม เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์การโหลดแอปพลิเคชันก็สามารถโหลดผ่าน Google Play Store ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือเป็น Android นะครับ หรือว่าเป็น WearOS นั่นเอง แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆนี่ว่า โอ้โห นี่เรียกว่าคือไล่เลาะตามกันมาเลยอ่ะ เหมือนกันเลยก็ว่าได้ แล้วตัวนี้ก็มีเอ่อชัตเตอร์นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้สั่งงานมือถือได้อ่ะ นี่คือหน้าตาของฟังก์ชันพื้นฐาน ในส่วนของการอ่านตั้งค่าอะไรเงี้ย ก็จะมี notification นะครับ มาให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของต่อมานะครับ ก็คือฟีเจอร์ทางด้านนี้ก็ลักษณะเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการวัดความเครียดอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ แต่ว่า อี ซี จี ทั้งคู่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าปัดจนถึงหน้าโฮม กดที่จริงกดก็ได้ กดตรงนี้นะครับ แต่ถ้ากดข้างล่างนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันด่วนนะครับ หรือว่าเป็นการสั่ง Bixby นั่นเองนะครับ ปัดอย่างนี้มาก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ สังเกตนะครับว่าแบตเตอรี่ที่มันเยอะกว่าเนี่ย มันก็มีผลต่อการใช้งานระยะยาวด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างครบเหมือนกันเลย แล้วก็แน่นอนว่ามันสามารถที่จะสั่งไล่น้ำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดนะครับ กดค้างไว้งี้เพื่อให้เนี่ยครับมันไล่น้ำแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นบอกให้สะบัดนาฬิกาเหมือนกันนะครับอ่ะเราจะข้ามไปนะครับลบปัดลงก็เป็นแอปพลิเคชัน ที่เหลือนั้นก็เรียกว่าคล้ายคลึงกันนะครับ มี setting แต่ว่าสังเกตว่า setting เนี่ยเออนี้มีชื่อผมด้วยฮะ ก็คือเอาง่ายมันจะเชื่อมต่อกับ Samsung Account โดยอัตโนมัติ ในขณะที่ตัวนี้ก็ถามว่าเชื่อมต่อไหม เชื่อมต่อนะครับกับ Samsung Account แต่แค่ไม่ได้โจ่งแจ้งอะไรขนาดนั้น แล้วก็ตัวของระบบปฏิบัติการเองนะครับ ตอนนี้อ่ะเรามาดูกัน about นะฮะ ว่าเป็นเวอร์ชันไหนอืม Software Info นะครับอ่ะไม่ใช่ Battery Info Software Info ของ Watch ห้า นะครับ เป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดห้า นะครับ One UI Watch เวอร์ชัน สี่จุดห้า เนี่ยนะที่ Watch สี่ เป็น สี่จุดศูนย์ อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะตามมาในไม่ไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ตัวของ WearOS version นะครับ ตัวของ Watch สี่ เป็น สามจุดสอง ในขณะที่ตัวของ Watch ห้า เป็น สามจุดห้า เรียกได้ว่าเป็น Smart Watch รุ่นแรกเลยก็ว่าได้ที่อัปเดตเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับอ่ะก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมหน้าตาบางอย่างเหมือนแตกต่างกัน แล้วก็ความเร็วต่างๆ มันก็แตกต่างกันไปด้วย ก็เพราะว่าเวอร์ชันมันแตกต่างกันนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันควบคุมในตัวของ Galaxy Watch ห้า กันครับสำหรับในแอปพลิเคชันนะครับ แน่นอนว่าเจ้า Galaxy Watch ห้า นั้นก็รองรับ Google Fast Pair นะครับ ในการเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะมีจุดเด่นเช่นเรื่องของทิปในการแนะนำเรื่องของการใช้งานของตัวนาฬิกานะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟังก์ชันสุขภาพนะครับ ที่สามารถบอกได้ละเอียดยิบเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงฟีเจอร์การนอนด้วยยอมว่าฟีเจอร์การนอนถ้าอยากวัดการนอนกรนนะครับ แนะนำว่าคุณจะต้องเอาสมาร์ทโฟนชาร์จไฟและอยู่ข้างๆตัวคุณนะครับ ข้างๆนี่ก็ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรตามนี้นะครับ แล้วก็ในตัวของ Samsung Health ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีแค่นี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะวัดเรื่องของสุขภาพได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ calibrate นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจได้ด้วยนะครับ มี blood pressure นะครับ แต่ blood pressure เนี่ยจะต้องแบบเหมือนกับอยู่ใกล้ๆกับตัวของที่วัดความดันนะครับ มันถึงจะขึ้นในรูปแบบแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของการเต้นของหัวใจนะครับ คือมันวัดได้แหละ แล้วก็วัดการนอน วัดอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ในส่วนของแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบเสียตังค์และแบบฟรีนะครับ แล้วก็รวมไปถึง app screen เราสามารถตั้งค่า app screen ได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมี Quick Panel นะครับ Quick Panel คืออันนี้ครับ ปัดลงมาเนี่ย นี่คือ Quick Panel นะครับ เราสามารถที่จะเลือกขั้นต่าง แล้วก็สามารถกำหนดค่าเพิ่มเติมได้ มี Type นะครับ Type ก็คืออันนี้บัตรนี้นะครับ นี่คือ Type นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มและเอาออกได้นะครับ สูงสุดได้ถึง สิบ อันนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Setting เอาง่าย Setting มันคือยกมาจากตัวของ Smart Watch เลยนะฮะ ก็มีตั้งแต่การแจ้งเตือน แล้วก็รวมไปถึงการเปิดระบบสั่น มี Always on Display ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเปิดเนี่ย อ่ะ สมมติว่าผมปล่อยให้หน้าจอมันดับ ปึ๊บ ดับสิ อ่ะ พอดับปุ๊บสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับว่า เอ้ย ให้ screen time out กี่นาที ขนาดฟอนต์นะครับ แล้วก็รวมถึงอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Health นะครับ Health ก็จะมีเรื่องของวัดความเครียด วัดเรื่องของชีพจร วัดการนอนกรนนะครับ เป็นต้นแบบนี้ รวมถึงแบตเตอรี่นะครับ อ่ะ ก่อนแบตเตอรี่เราไปดูนี่ก่อน ตัวนี้ครับเป็น Advanced Feature เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการกดปุ่มต่างๆ การรับสาย Gesture Gesture นั้นเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูของรีวิว Samsung Galaxy Watch สี่ ว่าผมทำไว้อย่างไรได้ด้วยนะครับ เพราะมันใช้แบบเดียวกัน แต่ว่าสิ่งต่อมานะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของ battery saving นะครับ อันนี้ก็จะมีการวัดให้ โดยแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาง่ายคือมันบอกว่ามันอึดขึ้น แต่ผมจะรอดูว่ามันสามารถจะชาร์จใช้เวลากี่วันนะครับ ในการที่จะต้องไปชาร์จหนึ่งครั้งหมดเลยหรือเปล่า ต่อมาก็คือแอปนะครับ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดเพิ่มได้จาก Google Play Store แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ติดตั้งโปรแกรมก็คือมี คีย์บอร์ด ของ Google ลงไปแล้วนะฮะ อันนี้ที่จริงอ่ะผมติดตั้งไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงบอกว่ายังไม่ได้ติดตั้งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Content Manager เราสามารถที่จะเอาเพลงใส่เข้าไปได้นะครับ เพลงจากมือถือหรือว่าภาพจากมือถือเพื่อไปใส่ในนาฬิกาได้ด้วยนะครับ สามารถทำ Auto Sync ได้ด้วย แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไป การตั้งค่าทั่วไปเนี่ยผมสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าเป็น text to speech นะครับ คีย์บอร์ดตัวหลัก แล้วก็รวมถึงการสั่งงานด้วยการพูดภาษาไทย ซึ่งเราได้ทำคลิป ไอ ที Tip ไปก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถที่จะกดดูได้นั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งการช่วยเหลือต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ ว่าตอนนี้มีการซอฟต์แวร์มีเวอร์ชันใหม่ออกมาหรือยังอะไรประมาณนี้ เราสามารถตรวจสอบได้จากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยสำหรับ Samsung Galaxy Watch ห้า ในเรื่องของ Setting แต่ที่จริงถามว่า เห็นเยอะแบบนี้มันคล้ายกับ Watch สี่ไหมคำตอบคือเหมือนกันเลยครับ ไม่ต้องสืบอะไรมากมาย มันแค่เป็นอันเดียวกันเลย แล้วก็ในเรื่องของทิปอันนี้ก็แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น Store Store กดปุ๊บ มันเข้าไปที่ Google นะครับ Google Play Store นั่นเองครับ อ่ะ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นเป็นอย่างไร ถ้าเราเริ่มก็คือมันก็อยู่ที่ Samsung Health นี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้บอกขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะมาไล่เจาะตรงนี้ทีหลัง แต่ตอนนี้เรามาดูที่ตัว Watch อย่างเดียวเพียวๆนะครับ ว่ามันบอกอะไรได้บ้าง สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะครับ ที่มันสามารถติดตามได้นั้นก็อยู่ตรงนี้ครับ ใน Samsung Health ใน Smart Watch และ Smartphone นะครับ จุดเด่นนะครับ หรือบอกตัวนี้มันก็ยังสามารถที่จะใช้ขอบในการเลื่อนได้นะครับ บอกอะไรได้บ้างใน Samsung Health นะครับ ก็บอกว่า กิจกรรมของคุณทั้งวันทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แบบนี้ แล้วก็เรื่องของการเดินว่าคุณเดินไปเท่าไหร่เผาผลาญเท่าไหร่ ต่อมานะครับ exercise ก็คือการออกกำลังกายนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูว่าในประวัติการออกกำลังกายนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ ยังมีเรื่องของวัดการนอนวัดชีพจรความเครียด เรื่องของลักษณะมวลร่างกายนะครับ หรือ body composition น้ำนะครับ ออกซิเจนในเลือดนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายร่วมกันกับเพื่อนๆของคุณอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของโหมดการออกกำลังกายนี่เยอะมาก ตั้งแต่เดินกลางแจ้งนะครับ วิ่ง ปั่นจักรยานนะครับ วิ่งลู่ปั่น นี่แล้วก็มี circuit training มีพายเรือนะครับ อื่นๆ swimming ว่ายน้ำวิ่งกับโค้ชนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเห็นที่มันมีรูปหัวใจอย่างเดียวคือไม่มี จี พี เอส แต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้คือมันวัด จี พี เอส ด้วยนะครับ แล้วบางทีนั้น ก็บอกไว้ก่อนนะ มันมีการวัดแบบว่าก้าวซ้ายก้าวขวาอะไรประมาณนี้ด้วย แต่ว่าถ้าสมมติโหมดที่เหลือที่คุณบอกวันนั้นมันไม่พอนะครับ คุณออกกำลังกายแบบ เพียวๆ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ โดยทั้งหมดนี้เราสามารถที่จะเอาไป add ใส่เพิ่มได้นะครับ ของตัว Smart Watch ของเรานะครับ เนี่ยครับก็เรียกว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว โอ้โห มีแบบนี้ด้วยประมาณนี้เลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราพาคุณเข้ายิมไปออกกำลังกายกับ Samsung Galaxy Watch ห้า ดีกว่าครับว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายด้วย Samsung Galaxy Watch ห้า กันนะครับ ว่ามันสามารถออกกำลังกายในรูปแบบไหนนะครับนะก็แน่นอนครับว่ามันมีโหมดของมันค่อนข้างเยอะอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ที่สำคัญนะครับในเรื่องของการบอกข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะลึกกันนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผลในครั้งนี้นะครับ ก็บางอย่างนะเป็นการออกกำลังกายจริงของผม แล้วก็ถ้าใช้กับ Samsung Galaxy Watch ห้า Pro ความแตกต่างก็คือเรื่องของ จี พี เอส แค่เรื่องเดียวเท่านั้นครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ แต่ว่าในการออกกำลังกายด้วย Samsung Galaxy Watch ไม่ว่าจะเป็น Watch สี่หรือ Watch ห้า นะครับ มันก็จะมีการบอกลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ เรามาดูเกี่ยวกับในรูปแบบแรกนะครับ ก็คือการใช้ จี พี เอส นะครับ ก็คือแบบ outdoor นั่นเอง ก็จะประกอบไปด้วยการเดินการวิ่งนะครับ แล้วก็การปั่นจักรยานรวมถึงการออกกำลังกายแบบอื่นๆนะครับ ที่สามารถเลือกได้อย่างที่ได้สาธิตไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ เรามากดที่นี้นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มนะครับ อ่ะ พอเราเริ่มเนี่ยในส่วนของการออกแบบ outdoor นะครับ มันก็สามารถที่จะดูเรื่องของระยะเวลาต่างๆได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะบอกเรื่องของการเผาผลาญความเร็วเฉลี่ยนะครับ เรื่องของเอ่อตัวของอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละ อันนี้ก็จะเป็น pace นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูว่า เฮ้ย เราวิ่งอยู่จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเป็น outdoor เนี่ย มันจะ pause นะครับ ถ้าเราไม่ได้วิ่ง แล้วก็จะเป็นเรื่องของ heart rate อันนี้คือการก้าวนะครับ ว่าก้าวซ้ายก้าวขวาของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ที่สองก็คือการควบคุมเพลงนะครับ แล้วก็ที่สามก็จะเป็นในเรื่องของตัวควบคุมนะครับ จะเป็น resume finish หรือว่า setting นะครับ เราสามารถที่จะกดดู setting นะครับ ก็จะเป็น auto pause นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการไกด์ให้นาฬิกานั้นเอาโค้ดมาไกด์ได้นะครับ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบต่อไปนะครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายโดยการวิ่งอยู่ในร่มหรือว่าการใช้เครื่องอะไรต่างๆเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการ cardio เฉยๆนะครับ ว่าการ cardio เฉยๆรวมถึงการเป็นแบบปั่นจักรยานนั้นจะเป็นอย่างไรด้วยครับ รูปแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือการบอกว่าเป็นการวิ่งในร่มนะครับ หรือวิ่งบนลู่นั่นเองครับ มันก็จะมีการบอกว่าเราก้าวไปเท่าไหร่ เราใช้ระยะห่างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบ่งความเร็ว average นะครับ แล้วก็รวมไปถึง heart rate นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้
สำหรับในเรื่องของการจับออกกำลังกายนะครับ แบบแรกก็คือแบบในร่มธรรมดาทั่วไปนะครับ พวกที่ไม่มี จี พี เอส นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เราสามารถจะดูได้ทั้งตัวของเมื่อกี้นี้ก็คือระยะเวลาแล้วก็การเผาผลาญรวมถึงการเต้นของหัวใจนะครับ ถ้าอยากดูแบบละเอียดก็ต้องเลื่อนลงมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ปัดไปด้านหนึ่งก็จะเป็นกดควบคุมเพลงนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้า stop นะครับ แล้วก็เป็นหน้า setting ซึ่งเราสามารถที่จะดูตั้งค่าได้ก็คือเช่น workout screen นะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ที่สองนะครับก็คือเป็นการแนะนำนะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ต่อมานะครับก็คือ audio เกี่ยวกับเรื่องของการบอกเสียงนะครับ ซึ่งจะทำงานเวลาที่เราใส่หูฟังบลูทูธนะครับ ก็จะเป็นด้วยประการฉะนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไป stop กันดีกว่านะครับ ว่าผลออกมานั้นจะวัดอย่างไรได้บ้าง ตอนนี้เราจะกดปุ่ม stop นะครับ เราก็กดแบบนี้เลยนะครับ พอกดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าเราใช้ exercise bike นะครับ ก็คือโหมดที่เราออกกำลังกาย บอกการเผาผลาญนะครับ แล้วก็บอกเรื่องของการเต้นของหัวใจว่า max สุดของเราเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นโซนของหัวใจว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับ มันสามารถที่จะวัดแล้วก็บอกแบบนี้ได้ หรือว่าจะกดแบบนี้เพื่อดูเป็นกราฟได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของมือถือ เดี๋ยวเราไปดูใน Samsung Health กันดีกว่าครับว่ามันจะบอกอะไรได้บ้าง
หลังจากที่เราออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าครับว่าในตัว Smart Watch แสดงผลอย่างไรนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากตัวที่เราออกหนักสุดนะครับ ก็คือตัวนี้มาดูกันว่าค่าของมันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ ก็อ่ะมันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คือ heart rate เต้นสูงสุดนะ แล้วก็มีการเฉลี่ยให้นะครับ ข้อมูลต่างๆนี่ถือว่าค่อนข้างตรงพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ตัวของ Circuit Training ล่ะ นี่ก็ถือว่าตรงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Recovery ด้วยว่าเรา Recovery เป็นอย่างไรด้วยนะครับ อันนี้อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างดีและตรงนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นเรื่องของการวัดที่มี จี พี เอส ด้วยเดี๋ยวเราจะว่าไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันขึ้นอย่างไรกันครับ
ทีนี้นะครับยังสามารถที่จะวัดมวลร่างกายได้นะครับ ซึ่งความเร็วนั้นก็สามารถที่จะวัดได้ในเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ ก็สามารถบอกข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดดี แต่ถ้าถามว่ามันเหมือนกับว่าสี่ไหม ใช่ครับ มันเหมือนกันเลยนะฮะ ก็คือบอกพวกมวลร่างกายในแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ Google ในการบอกเรื่องของพิกัดต่างๆที่เราอยู่ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เรานำทาง
ส่วนฟีเจอร์ของการวัดการนอนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ หนึ่ง มือถือไม่ต้องทำอะไรนะครับ อาจจะมีการปิดตัวรบกวนนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดไว้ก็ได้ สอง นะครับ ในตัว Smart Watch นะครับ มันมีรูปเตียงนะครับ รูปเตียงคือรูปนี้ เราก็ต้องกดมันนะครับ ว่าเป็น Bedtime นะครับ พอกด Bedtime ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือมือถือนั้นก็จะตัดเลยนะครับ ก็คือเข้าสู่เวลานอนนั่นเอง และฟังก์ชันการนอนกรน ว่ามันสามารถจะตรวจจับยังไงต้องต้องชาร์จมือถือและต้องต้องเป็นการเสียบสายเท่านั้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอวาร์ปกลับไปตอนเช้าดีกว่าครับว่าการวัดการนอนนั้นมันทำงานออกมาได้ผลดีแค่ไหนกันครับ เอาละครับผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะครับสำหรับในการนอนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือเรานอนได้ประมาณหกชั่วโมงห้าสิบสองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมีการวัดว่า skill ของเรานั้นนอนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการบอกกราฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวัดว่าเรามีการนอนกรน เท่าไหร่นะครับเนี่ยสามารถที่จะกดดูจากตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะวัดได้ประมาณ สองช่วงนั่นเองครับ พอวัดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีการว่าเอ้ย rate วันนี้ของการนอนของคุณเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นกราฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ เอื้อเอื้อต่อการนอนนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะกดดูแบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้ากดดูแบบนี้แล้วมันก็จะมีการเฉลี่ยนะครับ คือมันสามารถที่จะ ดูว่าเราอะนอนในลักษณะแบบไหน เขาจะเป็นการแทนตัวละครนะครับ เช่นเนี่ย coaching ตอนนี้คือมันจะไม่ขึ้นนะครับ คือมันจะต้องมีการ จับทั้งหมด สาม ครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณดูว่าพอขึ้น สาม ครั้งแล้วมันจะขึ้นแบบไหนนะครับอ่ะ แล้วทีนี้นะครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณนอนเป็น character แบบไหนนะครับ ก็คือกด สาม จุดตรงนี้ แล้วก็เลือก Sleep Coaching จากนั้นคุณตอบคำถาม สอง ข้อนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อแรกนั้น คุณมีการลุกไปห้องน้ำหรือไม่ทำไมก็คือไม่นะครับ อันที่สองนั้น คุณคิดว่าการนอนของคุณนั้นอ่ะเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ว่าเออมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเอ่อนอนแล้วไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะผมกดไม่นะครับ ทีนี้มันก็จะสุ่มว่าตัวละครทั้งหมดนี้ผมได้ตัวไหนนะครับ เอ้า ได้เป็นตัวนี้ โอ้ได้เป็นตุ่นนะฮะ ก็เรียกได้ว่า มันก็คือเป็นสัตว์ที่มีการนอนแปดชั่วโมงนะฮะ อ่ะสมมุติว่าผมย้อนกลับไปแล้วผมกด yes แล้วเป็น no นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าในเรื่องของ ว่าเรานั้นน่ะนอน ครบอย่างไรได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอย่างผมอะนอนน้อยเนี่ย มันก็จะมี character ที่แตกต่างกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือมีสอง character นั่นเองครับ หรือถ้ากด yes หมดเลย มาดูกัน yes หมดเลยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อกี้มี no yes yes no นะครับ อันนี้ก็ yes หมดเลย ก็ยังเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ยังเป็นเจ้าเม่นอยู่นั่นเองครับ อ่ะก็ถือว่าการวัดการนอนของมันค่อนข้างที่จะ ใช้ได้อยู่นะครับ ในเรื่องของ coaching แต่ว่า the coaching นั้นจะไม่ได้ขึ้นไปที่ตัว Smart Watch นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในเฉพาะแอปพลิเคชัน Samsung Health เท่านั้น แล้วก็มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่และการชาร์จไฟนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันสามารถใช้งานได้สูงสุดกี่วันนั้นขอวาร์ปไปช่วงแบตเตอรี่ที่น้อยที่สุดของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับ เห็นไปแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้อึดขึ้นกว่าเดิม แต่อึดขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนี่ก็คุณลองพิจารณากันดู แต่สำหรับผมนั้นถือว่าใกล้เคียงจากเดิม แต่มันก็แอบแปดไหลอยู่นะครับ อ่ะในเรื่องของที่ชาร์จนะครับในตัวติดกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ความแตกต่างคือมันจะให้เป็น ยู เอส บี Type C มาให้แล้วนะครับกำลังของมันนะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ อ่ะตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะครับ มันจะไม่ใช่ condition กับที่เรา ได้ใช้ในตอนที่ใช้งานจริงประมาณสักวันถึงวันนะครับ ว่ามันสามารถที่จะอยู่ได้อึดแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันต่อในคลิปที่ย้อนไปเมื่อกี้นี้นะครับอ่ะแต่ว่าเมื่อมันเป็น Type C นะครับกำลัง สิบแปด วัตต์นี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ตอนนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะวางชาร์จนะครับโหมันแน่นมากเลยอ่ะ มันแน่นมากจนกระทั่งนะครับ ตอนนี้คือที่ไฟอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้คือ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปึ๊บมาดูกันว่ามันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นี่มันขึ้นแล้วนะครับ คือมันชาร์จไฟแล้ว แล้วก็มันใช้เวลาในการชาร์จนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นแวบๆว่าเหมือนกับประมาณ สามสิบเก้า นาที อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวของ setting นะครับเดินไปที่แบตเตอรี่ครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นอยู่ว่าชาร์จใช้เวลา สี่สิบ นาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปลั๊กชาร์จของคุณนั้นเป็นแบบ พี ดี หรือเปล่า แต่ว่าถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่ ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีถือว่านานไหม ก็นานครับ แต่ว่ามันก็สั้นกว่าตัวที่แล้ว อย่างตัวของ Watch โฟร์ นะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเมื่อเราใช้ที่ชาร์จนี้กับ Watch สี่ มันจะขึ้นไหมนะครับ มันต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะ เพราะมันเป็น wireless ขึ้นนะครับ แต่มันจะใช้เวลาชาร์จนั้นอ่ะ คือ Watch สี่ นั้นมันรองรับกำลังไฟแค่ สิบ วัตต์เท่านั้น มันก็จะใช้เวลาชาร์จนานกว่าครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานกันไปนะครับ Samsung Galaxy Watch ห้า ซึ่งผมได้รุ่น Watch ห้า ธรรมดานะครับ ขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับ Galaxy Watch สี่ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าใน Watch ห้า นั้นน่ะ ความเร็วในการใช้งานมันไม่ได้แตกต่างจากเดิม แล้วก็พื้นที่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิม ฟีเจอร์ก็คล้ายๆเดิม แต่สิ่งที่มันดีขึ้นจนเรียกได้ว่าผิดหูผิดตาและผิดจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจน แบตเตอรี่ครับ ปกติผมจะใช้งานได้แค่ประมาณอาจจะเก่ง สอง วันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ Galaxy Watch ห้า สามารถใช้งานได้เกินไปอีกประมาณเกือบ สอง วัน ก็รวมไปประมาณ สี่ วันเลยนะครับ อันนี้คือตั้งแต่แบตเตอรี่เต็มจนถึงแบตเตอรี่หมดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนั้นนะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมาก ถ้าใครใช้รุ่นเดิมก็สามารถที่จะใช้รุ่นเดิมต่อไปได้ แต่ว่าถ้าใครที่ รำคาญว่าเฮ้ยแบตมันหมดเร็วอะไรอย่างนี้ แล้วบอกว่าสีสันตัวใหม่สวยงามมากๆ มีให้เลือกทั้งหมดสี่สี แล้วก็แน่นอนครับว่าขนาดตัวของ สี่สิบ และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรสีไม่เหมือนกันเลย และรอบนี้ก็มีรุ่นโปรนะครับ ที่เพิ่มในเรื่องของการจับ จี พี เอส ที่เข้มข้น แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่สามารถที่จะใช้งาน จี พี เอส ได้แบบยาวๆกันไปถึง แปดสิบ ชั่วโมง ก็เรียกว่าจัดได้เลย โดยราคาของมันนะครับ ก็มีให้เลือกตั้งแต่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นรุ่นของตัว cellular หรือ สี่จี นั่นเองครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปจับจองกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับ Samsung Galaxy Watch ห้า ทั้ง สอง รุ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น Gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ แต่ว่าถ้าใครติดตามซีรีส์ Samsung Galaxy Unpack ที่เป็นรีวิวในตัวของ Unpack เนี่ย มันยังไม่หมดครับ เดี๋ยวมันจะมาอีก สอง ตัว มันจะเป็นอะไรนั้น รอรับชมกันต่อไปในช่อง bigglive ครับ